ต้องมีประโยชน์ต่ออาชีพของเราด้วย ถ้าย่าจะพูดบอกว่าให้หนูเป็นพยาบาลอย่างนั้นอย่างนี้
เต้ทำอะไร
ตกปลาไง
หนูชอบหรือเปล่า
จะให้คุณพ่อกิน
ไม่ชอบ
เอาปลาหมึกเอาปลาครับพ่อ
ตามหมาก็ได้เงินน้อย
เอาปลาหมึกเอาปลา
รู้ได้ไงวะ
เอาปลาหมึก เอาปลา
ไม่รู้แต่หนูเดาเอา
เอาอะไรครับพ่อ
ว่าได้เงินน้อย
เอาปลาหมึกไหม
หมอถึงจะรวยแต่ว่ารักษาคนไข้ยากต้องเรียนเยอะ
เนี่ย
ผ่าตัดยังยากเลย
ก็ทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอะลูก
อ่า
แต่อย่างอันดับแรกแม่ต้องอยากให้หนูเก่งภาษาก่อน
แม่จ๋าจะขึ้น
อืม ไหน
มันจะ
ไปเอาผ้าทำความสะอาดยาว
เอาไปย่างให้พ่อด้วยนะ รู้ไหมครับ นะเต้เต้
อืม
หนูจะตกปลาอยู่
ครับ สนุกไหม
หนูน่าจะซื้ออะไรอีก
อือหือตกเก่งซะด้วย
คุณพ่อถ่ายรูปเหรอ
ครับ อัพวิดีโอไง